คู่เอกของรายการศึกเพชรเจ้าพระยาโดยเสียยูริสุวิทย์โกยยืนยงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็วันหวยออกแล้วครับสามตัวท้ายในงวดนี้ก็แปดหกสามครับ สองตัวล่างก็เก้าสองครับ ลุ้นหวยแล้วก็มาลุ้นมวยกันต่อนะครับมาดูแอดดำทีเด็ดเก้าเก้าครับเจอกับยอดกฤษดายุทธชลบุรีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ มวยคู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับไฟนี้แตกหัก ศึกเพชรเจ้าพระยาก็มีเสียตีทีเด็ดเก้าเก้านะครับหล่อบางแคให้การสนับสนุนครับร่วมกับกลุ่มพลังใหม่บางกะปิมีสมหมายสุขุมเมตตาแล้วก็สุนทรอู่ทองครับที่ปรึกษา ชุมพลอินตายศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับยกสามปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์แอดดำครับได้เปรียบประมาณ เจ็ดสี่ ครับ ค่ายใหญ่ทั้งคู่นะครับ แอดดำนี่ก็ทีเด็ดเก้าเก้าครับของของเสียตีครับสุรศักดิ์แซ่ตั้งครับ ส่วนยอดกฤษดายุทธชลบุรีนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับ ก็เป็นนักมวยที่น่าเห็นใจนะครับแม่ภรรยานี่ เรียกว่าจะคลอดลูกอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาแท้งซะก่อนนะครับ คลอดลูกไปแล้วด้วยครับอ่าน่าเห็นใจครับยอดกฤษดาก็สู้ต่อไปครับ สู้ต่อไปเอาขวางแทงซ้ายครับยอดกฤษดาครับนักชกจากแดนอีสานนะครับ ตีขวาไปครับแล้วก็ตีซ้ายครับ ชีวิตนักมวยแต่ละคนแต่ละคนนี่มีเรื่องดราม่านี่แตกต่างกันนะครับ น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ฝันศอกขวาครับทางด้านของยอดกฤษดาแต่ว่าชีวิตพวกเขาต้องสู้ต่อไปครับ ก็เหมือนพวกเราเราท่านท่านนี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนครับมีลมหายใจอยู่ก็ต้องสู้แหละครับ ไม่สู้ได้ยังไงครับไม่สู้ก็ตายดีกว่าครับคนไม่สู้นี่ตายดีกว่าเอาถีบซ้ายไปครับยอดกฤษดา ถีบซ้ายครับยอดกฤษดาครับ อ่า แกถนัดเกมเดินแหละครับเกมบูเกมบุญครับแต่ว่า จังหวะฝีมือก็ใช้ได้ ลูกศิษย์ของจ่าหมูครับกองบินหนึ่งนะครับที่โคราชหมดยกที่สามครับ แอดดำยังต่ออยู่สิบเก้านะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ ศึกเพชรเจ้าพระยายอดก็เก็บได้หนึ่ง เก้าแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยบาทนะครับต่างชาติหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนครับโอ้หมัดหนึ่งสองของแอดดำ ตีเข่าขวาครับแอดดำเสียบซ้ายไป กลับมาร่างกายเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับก็หายไประยะหนึ่งครับแทงขวาครับ ก็มีนักมวยหลายคนนะครับ ก็ชกมวยค่าตัว สี่ห้าหมื่นและบางทีก็แหมมันเบื่อเบื่ออยากอยากครับก็เลยหยุดไป หยุดไปทำมาหากินอย่างอื่นมันจะมันจะได้เงินวันละเท่าไหร่ครับ ชกมวยเนี่ยครับค่าตัวนี่ได้แน่ครับ บางทีได้เต็ม และมีทิปอัดฉีดสองแสนสามแสนอย่างนี้ขอให้ตั้งใจก่อนนะครับ อ่ะลุยเสียบซ้ายครับแอดดำ ยอดกฤษดาตีเข่าขวาครับ มีเหลี่ยมมาช่วยครับแอดดำครับ กระแทกหมัดซ้ายตั้งแขนแทงเข่าซ้ายครับยอดกฤษดาก็แทงซ้ายโต้ครับแอดดำตีขวา อ่าละครับนี่คือเกมของทั้งคู่ครับเข่าแรกเข่าครับเข่าเองมาข้าก็เอาคืน ตีเข่าขวาครับยอดกฤษดาครับ แอดดำก็แหมทั้งใดทั้งซ้ายทั้งขวาครับแหมกระโดดโลดเต้นครับถูกใจครับ ถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยแหละครับชกกันแบบนี้ ฟันศอกมาครับไม่ได้มีไม่ได้มีเข่าอย่างเดียว ตีเข่าซ้ายครับแอดดำ ตีเข่าขวาครับยอดกฤษดา แอดดำตีขวา ตีขวาครับกระทุ้งมา กรรมการลากมาครับลากมายอดกฤษดาเดินแล้วครับนี่ครับเกมของเขาเดินครับยอดกฤษดาครับ แทงเข่าแม่มวยมันก้ำกึ่งมากนะครับ ก้ำกึ่งจริงๆนะครับนี่ครับเองมาค่าคืนครับนี่ครับศอกแรกศอก เรียกว่าเป็นเด็กดีครับให้อะไรมาก็คืนอย่างนั้นครับให้ศอกมาคืนด้วยศอกให้แข้งมาคืนแข้งเดินต่อครับยอดกฤษดา เจอศอกซ้ายครับ แทงซ้ายมาครับแทงขวาโต้ครับยอดกฤษดา แอดดามอุ้มอุ้มเข้าเชือกตีไม่ได้ทั้งคู่กรรมการชุมพลครับแยกออกมา ถีบขวาครับยอดกฤษดาครับ ดันฟันศอกซ้ายครับแอดดามเจอเข่าซ้ายของยอดกฤษดาครับแอดดามแทงซ้ายโต้ยอดกฤษดาแม่นี่ครับกดแขนแล้วก็แทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายแต่ว่าแม่ขาไปอ่อนนะครับ โอ้นิดเดียวครับ ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเอาใหม่ ขวางแทงเข่าขวาครับแอดดาม แทงซ้ายครับยอดกฤษดาครับ ตีเข่าขวาครับ ยอดกฤษดากรรมการแยกครับ แข้งซ้าย หมัดขวาครับฟันศอกครับยอดกฤษดา ตีเข่าตีเข่าตีเข่า ตีซ้าย เดินต่อหมดยกที่สี่ครับ อืมเกมอย่างนี้นี่นักมวยต้อง ต้องล่าเริงนะครับต้องล่าเริงต้องแบบกระชุ่มกระชวยนะครับ คือเกมเบียดแน่ครับ อาการนักมวยอาการกองเชียร์นี่ก็สำคัญนะครับ สี่หนึ่ง ครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่แอดดัมต่อนะครับ เดินเข้าหานะครับแอดดัมเอาเตะหลุดเจอแข้งขวาของยอดกฤษดาครับ แข้งขวาครับเอาละครับ หงายท้องไป เจอเวียงอ่าครับเวียงได้แต่ว่าแข้งซ้ายตามไม่ถึง ทีบตั้งขาไว้ตั้งขาแอดดำตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับเบาๆครับเบาๆเบาๆกรรมการแยกครับชุมพล อืมแอดดำไม่เข้าแล้วครับส่วนเลือดยอดกฤษดาก็ไม่เข้าครับ แข้งขวาสวยครับยอดกฤษดาเจอซ้ายโต้ แข้งขวาของยอดกฤษดาครับเอาละครับทำได้ดีนะครับแล้วก็ตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวาแล้วก็ขานี่พยายามเกี่ยวแอดดำไว้ให้ตีเข่าไม่ได้ครับหันไปมองทีมงานครับตามใบสั่งเลยนะครับทีมงานบอกเอาละครับแข้งขวาของยอดกฤษดาครับ แข้งขวาครับโอ้ มาแล้วครับเอาซ้ายโต้ครับแอดดำ ในพยายามจะเหวี่ยงไม่ล้มแข็งแรงครับยอดกฤษดา ดันเข้าเชือกแล้วตีเข่าขวาตามครับ โอ้ดูดีดูดีมีชาติตระกูลเลยครับตอนนี้เรื่องของสไตล์การชก สถานการณ์ครับ แข้งขวาครับ ขวากับซ้ายครับ โอ้โห แข้งขวาครับยอดกฤษดาครับ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของแอดดามครับแล้วก็ซอยเข่ายิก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 ยอดกฤษดาครับยกซ้ายบังครับ ยกซ้ายบังขวาของแอดดำครับ แข้งสวย ตีเข่าแลกด้วยเข่าคืนผลักออกครับแอดดำ หมดยกสุดท้ายครับต่างคนต่างมั่นใจนะครับ ครบห้ายกนี่ยอดกฤษดาต่อ สามหนึ่ง นะครับในสายตาของเซียนมวยบนล็อกครับ กรรมการชุมพลอินตยศครับรวบรวมคะแนนก็มีชัยยุทธขำนเรศนะครับสินชัยจุลวงศ์และไพฑูรย์กบกลางครับ โอ้โหหาตัวชนะไม่ได้ครับกรรมการครับ กรรมการชัยยุทธนี่ให้ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเก้านะครับแล้วก็สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปดนี่ก็มีสินชัยจุลวงศ์และไพฑูรย์กบกลางครับเสมอทั้งสามคนเลยนะครับเพียงแต่ว่าคะแนนแตกต่างครับแม่น่าเสียดายครับ น่าเสียดายที่กรรมการหาตัวชนะไม่ได้ครับ น่าเสียดายทั้งตัวนักมวยแล้วก็เซียนมวยด้วยนะครับคือหาตัวชนะไม่ได้เสมอกันไปนี่ก็ถือว่าเสียหายแหละครับก็เหมือนแบบแหมเชียร์ฟรีว่าอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ มี